ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวมินมาค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันกับ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง EP ที่ 97 นะ เนื่องจากว่ามีสาวของเราไปเข้าร่วมเป็นนักร้องหลังกำแพงด้วยนะคะ กับสาวเท่คนนี้โจลินจากวง 4EVE ค่ะทุกคน ซึ่งคนที่ร้องคู่กับโจลินก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคุณโอ๊ตปราโมทย์นั่นเองนะ บอกเลยว่าคุณโอ๊ตปราโมทย์นี่ complete ติ่งมาก ได้ร้องกับ RI ไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มาร้องกับโจลินอีก complete มากไม่ไหวค่ะทุกคน ซึ่งทั้งคู่มาร้องกับเพลงไม่สมศักดิ์ศรี โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม ยังไม่ทันเผยแบบดูเขินแล้วอะพี่โอ๊ตอะ
Oh,
ดูเขินดูเขิน
yeah.
ใครนะที่อยู่ในม่านแชนเดเลียนั้น
น่ายิ่งฉันรู้ตัวเองดี
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่มีวัน อย่าฝันให้มันเกินไม่มีทาง
โอ้เสียงแบบว่านุ่ม
แต่หัวใจมันยัง ไม่ยอม
ๆยกยิ้มรอแล้ว
ผมสีนี้มีใครอะ
โอ้โห
ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ
โอ้โห ต้องมีขนลุกก็ช็อตเมื่อกี้
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท
นักร้อง
ให้เธอ มากกว่า
โอ้ขนลุก
คำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉัน
เพลงแบบนี้ก็เต้นได้ด้วยหรือ โหแต่รักเธอท่อนเมื่อกี้ ยังเดาไม่ถูกยังเดาไม่ถูก
ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ
ยังไม่ออกจากม่านรอก่อน
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักเธอคนนี้
ว่า ยังไม่มีคนเดาถูกเลยนะ
คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ
จะออกมาแล้วจะออกมาแล้วจะออกมาแล้ว โอ้ เสียงไฮโน้ตมาก งงงง พี่โอ๊ตยังเดาไม่ได้ เฮ้ยน่ารัก เอ้ยต้องเดาได้สิพี่โอ๊ตต้องเดาได้
ไหนเธอเห็นความเป็นจริง
เอ้ย
ว่าสิ่งที่เธอ ต้องการคือหัวใจ
คือหัวใจ
ก็กลับมาหา คนที่รักเธอ
เหมือนน่าจะพอเดาได้นะ
คนอย่างฉัน
เอ้ย
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ ดี
<laughs>
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
โอ้
ก็ออกไปค้นไม่หาให้มันเจอ
เฮ้ยโจลินน่ารัก
ที่เธอฝั
วันนี้มาลุคแบบลุคสวยลุคสวยน่ารัก
น
สลัดคราบสาวเท่ไปแป๊บหนึ่ง
แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
โอ้
ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
ทำไมคนดูถึงแบบ
ก็กลับมาหา
ดูเขินแทน
คนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน
สายตาอยู่หลังกำแพง รอเลย รอวินาทีสบตา <coughs>
ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ
<laughs>
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ
เออมา
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
อีกนิดอีกนิด
ไม่สมศักดิ์ศรี ของชีวิตเธอ
ถูกต้องนะคะ
ก็ออกไปค้น
เต้นฉลองซะหน่อย
ไปหา ให้มันเจอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
โจลิน 4EVE
ไม่สมศักดิ์ศรี ของชีวิตเธอ
วางไหม
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน
โอ
แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
้ มีความแบบกุมมือ
ว่าสิ่งที่เธอ ต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหา คนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชี
โอ
วิตเธอ
้
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน
โอ้
แต่เธอวันไหน
เธอเห็นค้วามเป็นจริง
โอ
ว่าสิ่งที่
เธอต้องการคือหัวใจ
ก็กลับมา
หาคนที่รักเธอเกินใคร
high note อ่ะ
คนอย่างฉัน
คนอย่างฉัน
ก็กลับมาหา คนที่รักเธอเกิ
ทำไมฉันดูแล้วฉันเขินแทน
คนอย่างฉัน
โอ้ยสบตาสบตาร้องตอนจบ
โอ้เย่โอ้เย่
สวัสดีครับโจริญสวัสดีครับ
ทายถูกตื้อดือ โจริญร้องเพราะมากเลยทุกคน แล้วก็ อย่างแน่นอนคุณโอ๊ตปราโมทย์ก็ร้องเพราะมากๆนะคะ โจริญร้องแบบ high note เสียงแบบ high note ดีมากๆทุกคน แล้วก็เป็นไปตามคาดนะ เดาถูกนะคะ ปาดา <laughs> ต่อให้สับขาหลอกยังไง ก็หลอกโอ๊ตปราโมทย์ไม่ได้นะ เดาถูกไปนะคะ กับโจริญ 4EVE นะ ดีงามมากแล้วก็ EP นี้ก็ฮามากๆเช่นกันค่ะทุกคน สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง Workpoint นะกับ EP เต็มๆนะคะ กับ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง EP ที่ 97 ค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับ Reaction วันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย